สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟอร์ดพระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีค่ะ จะเห็นว่ารถคันนี้นะคะ เหมือนทรง Raptor เลยนะคะ แต่ไม่ใช่ Raptor ค่ะ คันนี้นะคะเขามากับรุ่น New Ranger XLT ที่เป็นรุ่น สี่ ประตูยกสูงในเกียร์ธรรมดา หก สปีดกันค่ะ ราคาตั้งจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ก็หล่อเหลาเอาการไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมคะ กับทรงนี้ค่ะ Wide Body นะคะทำล้อโตกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเขานะคะว่าการแต่ง รุ่นนี้นะคะเราเพิ่มเติมตรงไหนจุดไหนบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเราออกแบบมาในรูปแบบของสไตล์ American Black Edition นะคะ ก็จะเป็นทรงกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ ทรง Raptor แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมากับความเป็น Black Edition นะคะ ด้วยการทำตัวอักษร Ford F O R D สีดำด้านแบบนี้เลย พร้อมกับไฟสิว สาม จุดด้านบนนะคะ จะเห็นว่ามีโบแดงแสลงใจ โอ้ย โบแดงสวยๆนะคะ อยู่บนหน้าฝากระโปรงใช่เลยค่ะ วันนี้นะคะกำลังรอการส่งมอบให้กับลูกค้ากันนะคะสำหรับ ก่อนที่ลูกค้าจะมาก็ขอรีวิวไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ กับด้านหน้านะคะที่ได้เพิ่มเติมค่ะ จะมีชุดที่เป็นชุดไฟหน้าอัปเกรดนะคะ เป็นครีบไฟนะคะ สปอร์ตอะคริลิกสามขีดนะคะ สไลด์บาร์ไข่ปลาแบบนี้เลย เป็นแสงสีส้มนะคะ ขณะเปิดไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉินค่ะ แล้วก็พร้อมยังเป็นไฟ Daytime Running Light แสงสีขาวนะคะ แล้วก็พร้อมไฟหรี่ให้ใช้งานด้วยค่ะ ชุดกระจังหน้าก็เราก็จะเป็นรูป เอฟ หนึ่งห้า เป็นทรงของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะมีไฟรูปตัว C ที่เป็น Daylight แบบนี้ให้ด้วย ไฟตัดหมอกนะคะ เรามีมาให้จากโรงงานแล้ว ด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของแผงกันกระแทกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันกระแทกแบบไฟเบอร์นะคะ เป็นชิ้นงานที่มีความยืดหยุ่นนะคะ เป็น ชิ้นงาน ไฟเบอร์ เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหล่อของด้านข้างที่เราได้ขยายตัวถังนะคะ การทำชุด wide body นะคะ เราขยายตัวถังนะคะ ออกมาจากตัวถังเดิมด้วยการ อถอดชุด นะคะของชุดกระจังหน้านะคะ ออกแล้วก็ประกบชุดชิ้นงานนะคะ ที่เป็นไฟเบอร์ เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นความยืดหยุ่นอ่าแล้วก็ในเรื่องของความเหนียวความทนทนนะคะ เหมือนสเปคโรงงานเลยนะคะ ขยายตัวถังออกมานะคะ ก็จะประมาณสักสามนิ้วได้นะคะ แล้วก็ขยายตัวคิ้วล้อนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นออกมาอีกประมาณสองนิ้วนะคะ เพื่อ รองรับนะคะในส่วนของแม็กและยางค่ะ ในส่วนของแม็กและยางรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กที่มีขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมกับยางขนาด สามสิบห้า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ กัน ก็จะเป็น ออฟเซ็ต ลบ สี่สิบสี่ เลยนะคะ ซึ่งการทำแม็กยางที่ใหญ่ขนาดนี้ได้กับฐานล้อเดิมที่เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เราจะต้องมีการ ออฟเซ็ต นะคะ ในส่วนของช่วงล่างเพิ่มเติมนะคะ เราจะมีการรองก้อนนะคะ เพิ่มความสูงของตัวฐานล้อนะคะ ให้ให้สูงขึ้นแล้วเปลี่ยนปีกนกนะคะ ขยายนะคะ เพื่อให้รองรับกับชุดล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะมีการใส่ ปีกนกนะคะที่เป็น รุ่น Profender นะคะ ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ปีกนก แล้วก็ยังมาพร้อมกับด้านหลังนะคะ เราก็จะมีการเสริมในส่วนของการขับขี่ที่มีสมรรถนะดียิ่งขึ้นด้วยการ ใส่โช้คอัพนะคะ Profender เช่นกันค่ะ เป็น monotube สองจุดศูนย์ ด้วยนะคะ การเซตช่วงล่างสำหรับล้อขนาดใหญ่คันนี้มีความสำคัญมากเลยนะคะ กับการที่ลูกค้าจะใช้งานแล้วก็ขับขี่ค่ะ ฉะนั้นลูกค้าควรศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ ในการปรับแต่งช่วงล่างที่ต้องการล้อใหญ่ล้อโตขนาดนี้เพื่อความหล่อความเท่ความสวยงาม ก็ต้องมาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีด้วย เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ นอกจากที่เราจะเสริมในเรื่องของล้อที่ใหญ่แล้ว โรงงานเขาก็ยังมีในเรื่องของความปลอดภัยที่ให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว แล้วก็ระบบขึ้นออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ ลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ด้วยนะคะ ก็ยังไงในตัวรถมาตรฐานโรงงานมีให้แล้ว ออฟเซ็ตล้อก็ต้องมาเพิ่มเติมทำงานควบคู่กันเพื่อให้มีประสิทธิภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวรถนะคะ ก็จะมีส่วนของเบ้า เบ้ารองมือเปิดนะคะ ป้องกันรอย เนื่องจากรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ เราก็ใส่ฟิล์มนะคะ ที่มี ความดำมืดทึบเป็นแบบเซรามิกให้แบบนี้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อหลังนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะที่เป็นโช้คอัพ นะคะ ที่เราได้การทำการเซตให้นะคะ ก็จะเป็น ของ Profender นะคะ Monotube สองจุดศูนย์ แบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายก็ต้องหล่อสปอร์ตด้วยเช่นกันค่ะ กับการทำชุด ไฟนะคะ ไฟท้ายรูปตัว C ให้แบบนี้เลยนะคะ ก็เวลาเลี้ยวเวลาเบรกนะคะ ก็จะมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับด้านท้ายค่ะ ครอบฝาท้ายนะคะ ก็จะทำ ฝาครอบนะคะ ทรง Black Edition แบบนี้เลยนะคะ เป็น Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ แล้วก็เป็นความเป็นสีดำ แล้วก็ส่วนของตรงกลางนะคะ จะเห็นว่าโลโก้มีความนูนขึ้นจากปกติ ด้วยรุ่นนี้เรามีการอัปเกรดกล้องมองถอยจอดให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ เราอัปเกรดแบบเดียวกับรุ่นทรง Wildtrak รุ่นพี่ของเขาเลยนะคะ ก็จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอในส่วนของหน้าจอที่มาจากโรงงานนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนจอด้วย แล้วก็ยังคงสมรรถนะในเรื่องของ ความปลอดภัยของหน้าจอเดิมที่มีมาให้จากโรงงานด้วยระบบ Emergency Assistance ด้วยนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ เราให้เป็นกันชนท้ายเดิมๆนะคะ ของโรงงาน ก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณถอยจอดให้สี่ตำแหน่งค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราได้ดูรีวิวนะคะของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกค้ากำลังมาถึงแล้วนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากท้ายนี้ไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่ยังสนใจนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ แบบนี้สไตล์ American Style นะคะ Black Edition นะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามเรลินได้โปรโมชั่นยังแรงอยู่นะคะสำหรับรุ่นสุดท้ายของโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเรลินได้นะคะ ตามเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือว่า คิว อาร์ Code ที่เรลินทิ้งไว้ให้นะคะ อยู่บนคลิปนี้หรือว่าท้ายคลิปกด contact มาพูดคุยปรึกษากันค่ะ เรลินนะคะที่ปรึกษาการขายนะคะของ Ford Auto Gallery นะคะ สาขาพระประแดงจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ยังไงก็ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ยินดีดูแลนะคะ ลูกค้าทุกขั้นตอนการทำสัญญาหรือว่าการส่งมอบรถนะคะ มีบริการให้ทั่วประเทศไทยเลย ยังไงเดี๋ยวเรามาพบบรรยากาศการส่งมอบรถแล้วก็ คลิปนะคะ อื่นๆที่เรลินจะลงก็รบกวนลูกค้ากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เรลินยังมีรถนะคะ ที่จะแต่งหล่อๆดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆให้กับลูกค้าได้ชมกันถึงบ้านเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการส่งมอบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ